สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเฮียหมูกันนะครับ วันนี้คู่บอลที่เฮียหมูจะนำมาวิเคราะห์นะครับ จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 นะครับ คิกออฟเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับ 18 นะครับ เปิดรังรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทีมอันดับ 5 นะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันรวมทุกรายการระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับ เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลไป 2 เกมนะครับ แล้วก็เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ชนะไป 1 แล้วก็เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมนะครับ ส่วนผลงานในบ้าน 5 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ชนะไปแค่ 1 เกมนะครับ เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมเลยนะครับ ส่วนผลงานในบ้านของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ ชนะไปถึง 5 เกมรวดเลยนะครับ ถือว่าฟอร์มดูดีมากเลยนะครับ ส่วนผลงานนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลก็ชนะไป 2 เกมเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 นะครับ ฟอร์มนอกบ้านก็พอได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ย่ำแย่อะไรขนาดนั้นนะครับ จากการวิเคราะห์ของเฮียหมูนะครับ เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์นะครับ อันดับตอนนี้หล่นไปเป็นอันดับ 18 นะครับ ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ เกมล่าสุดบุกไปแพ้ต่อฟูลแลมนะครับ 5-3 เลยนะครับ หนักเลยครับนัดนั้น นัดนี้ต้องรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทีมอันดับ 5 นะครับ ที่กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ชนะรวดมา 6 นัดติดเลยนะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแบล็กฟอร์ดไป 1-0 นะครับ นัดนี้เลสเตอร์ต้องดิ้นรนหนีตกชั้น ถ้าเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ได้อันดับจะขยับหนีโซนตกชั้นนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็ยังต้องเก็บแต้มเพื่อลุ้นท็อปโฟร์นะครับ ทีมหงแดงฟอร์มดีกว่าชัดเจนนะครับ นักเตะกำลังเล่นด้วยความมั่นใจนะครับ ผู้เล่นตัวหลักฟิตกลับมาลงสนามกันพร้อมหน้านะครับ โดยเฉพาะในเกมรุกนะครับ เชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ มีโอกาสลุ้นมากกว่านะครับ และน่าจะเป็นฝ่ายบุกเอาชนะไปได้นะครับสำหรับเฮียหมูขอเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับ มาแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลนะครับ สามารถแอดไลน์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮียหมูด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่วิเคราะห์บอลวันนี้กับเฮียหมู สวัสดีครับ